วันนี้นุ่นพาทำเมนูสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร กับเมนูโดนัทโมจิไส้สังขยาชาไทย ไส้สังขยาชาไทยเยิ้มๆ แป้งโมจิหนึบๆ ทำง่ายอร่อย ใช้ส่วนผสมและต้นทุนน้อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะชวนทุกคนมาทำเมนูขนมที่น่ารักน่ากินแล้วก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ นั่นคือเมนูโดนัทโมจิไส้สังขยาชาไทยค่ะ แป้งนุ่มไส้ฉ่ำหอมชาไทยสุดๆ และเพิ่มลูกเล่นด้วยการคลุมด้วยแป้งโมจิหนึบๆค่ะทำง่ายไม่ยากเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูสูตรกัน นุ่นฝากกด subscribe ช่อง Falcon for Professional และกดกระดิ่งกิ๊งๆด้านล่างนี้ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำแป้งของเมนูโดนัทโมจิไส้สังขยาชาไทยกันค่ะ เริ่มจากใส่แป้งขนมปังนะคะลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็ยีสต์ ยีสต์นะคะ เราจะใส่ไม่ให้โดนตัวเกลือกับน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสมให้เข้ากันค่ะ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่นมผงลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวช่วยที่จะทำให้โดนัทของเราเนี่ยนุ่มฟูแล้วก็หอมนมค่ะ นั่นคือนมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon นั่นเองค่ะ เราก็เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะนวดนะคะ จนส่วนผสมเนี่ยหมดผงแป้งเลยก็คือมองไม่เห็นตัวแป้งแล้วนะคะ จับกันเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใส่เนยกันค่ะ ตอนนี้นะคะ นวดจนหมดผงแป้งและเดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปนะคะ เนยเนี่ยควรเป็นเนยเย็นนะคะ แล้วเราก็จะนวดต่อไปค่ะ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีเลยค่ะ จนกว่าเนื้อโดจะเนียนแล้วก็ยืดยืดหยุ่นนะคะ ขึงได้เป็นฟิล์มเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็นวดมาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ตัวผิวโดของเราค่ะ จะมีความเรียบเนียนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะสามารถขึงได้เป็นแบบบางๆ มีความยืดหยุ่นค่ะ เรียกว่ามีความยืดหยุ่นนี่แบบนี้อย่างนี้ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบพักครั้งเดียวค่ะ คือขึ้นรูปก่อนแล้วค่อยพักค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปขึ้นรูปกันค่ะ เรามาขึ้นรูปกันนะคะ เมนูนี้นะคะเราจะขึ้นรูป สามสิบ กรัมนะคะ ไซส์เนี่ยจะเล็กกว่าโดนัทปกติ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องคลุมด้วยตัวแป้งโมจิอีกทีนึงนะคะ เราก็ตัดแป้งเลยค่ะ สามสิบ กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำมาคลึงนะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆ พอเราได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราตัดกระดาษไข ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็วาง โดนัทของเราลงไปค่ะ เอาแป้งแตะนะคะตัว พลาสติกตัวนี้นะคะ แล้วเราก็กดลงไปเล็กน้อย ให้เขาแบนเล็กน้อย เราก็จะได้โดนัทของเราแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราขึ้นรูปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดด้วยพลาสติกแรปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปพักค่ะ หกสิบ นาทีนะคะ พักครบเวลาแล้วค่อยนำกลับมาทอดค่ะ เดี๋ยวเอาไปพักก่อนค่ะ มาทอดโดนัทกันนะคะ ก็ตั้งน้ำมันค่ะ ให้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ให้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำโดนัทลงทอดทั้งกระดาษแบบนี้เลยนะคะ ทอดเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปใส่ไส้แล้วก็หุ้มด้วยแป้งโมจิกันค่ะ เรามาทำแป้งโมจิกันนะคะ เริ่มจากใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งมันนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ และสุดท้ายน้ำตาลทราย เราจะคนของแห้งนะคะ ให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเติมความหอมมันนะคะ ด้วยนมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon ค่ะเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ พอเราผสมจนเข้ากันแล้วนะคะ เราจะนำมากรองค่ะ กรองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะนำไปนึ่งค่ะ ที่ไฟแรงประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ นึ่งโดยที่ไม่ต้องมีอะไรปิดนะคะ เอาอันเนี้ยไปวางบนซึ้งนึ่งเลย เดี๋ยวนึ่งสุกแล้วเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ โมจิของเราก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำมาใส่โถตีนะคะ แล้วก็ใส่ เนยจืดนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ตีนะคะด้วยหัวใบพัดนะคะ จนแป้งโมจิของเรานะคะ มีความยืดหยุ่นสามารถยืดออกมาได้แบบที่ไม่ขาดนะคะ ตีไปเลยจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราตีแป้งโมจิของเรานะคะ จนเหนียวนุ่มแล้วนะคะ ตีจนเนื้อมีความใสค่ะ แล้วก็สามารถที่จะยืดได้แบบนี้ นี่เหนียวนุ่มแล้วหนึบหนับแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ค่ะ ในแป้งนวลนะคะ หรือว่าเป็นแป้งข้าวเหนียวที่เราเอานำไปผัดนะคะ เราจะใส่ไว้เพื่อกันติดนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรานำไปคลุมตัวโดนัทเรากันค่ะ เรามาทำสังขยาชาไทยกันค่ะ เริ่มจากของสำคัญในการทำสังขยาชาไทยค่ะ นั่นคือนี่เลย นมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon ค่ะ ตัวช่วยที่ทำให้ตัวสังขยาของเราเนี่ย มันหอมกลมกล่อมค่ะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำชาไทยค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่อีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่ทำให้สังขยาชาไทยของเราอร่อยมากค่ะ นั่นคือนี่เลยค่ะ ข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon ถุงบีบนั่นเองค่ะ ฝาเกลียวเปิดปิดสนิทไม่ต้องกลัวมดขึ้นค่ะ และที่สำคัญถุงตั้งได้แบบนี้เลย ง่ายมากนะคะ เราก็เปิดแล้วก็เทได้เลยค่ะ พอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเปิดไฟค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ จนส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดเลย ส่วนใครที่กลัวไหม้นะคะ กลัวแบบเป็นก้อนไม่เนียนนะคะ ก็สามารถที่จะคนบนอ่างน้ำร้อนก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ สังขยาชาไทยของเราก็ข้นแล้วก็เดือดแล้วนะคะ เราก็คนต่ออีกสักสามสิบวิค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมข้นๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่ไส้โดนัทกันค่ะ เรามาใส่ไส้โดนัทกันนะคะ ก็เอาตะเกียบหรือว่าไม้ก็ได้นะคะ เจาะลงไปก่อน เราก็นำสังขยาชาไทยนะคะ ใส่ถุงบีบค่ะ แล้วเราก็นำมาบีบใส่ลงไปเลย ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานำไปคลุมด้วยแป้งโมจิกันค่ะ เรามาคลุมด้วยแป้งโมจิกันนะคะ ก็แป้งโมจิเนี่ยเราจะใช้แบบอุ่นๆนะคะ ก็ ตัดออกมา ดึงออกมาสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆคลึงค่ะ พอเราคลึงเป็นแผ่นบางๆได้แล้วนะคะ เราก็นำมาคลุมกับโดนัทของเรานะคะ เราคลุมแล้วก็ ดึงค่ะ ให้เขามา บรรจบกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็ แปะด้วยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะ กันเขาติดกับจานติดกับ ชิ้นอื่นนะคะ นี่เราก็จะได้ ปัดแป้งออกก่อนนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ โดนัทโมจิไส้สังขยาชาไทยของเราค่ะ ตกแต่งแบบนี้น่ารักน่าทานมากๆเลยค่ะ งั้นเรามาชิมกันเลยค่ะ ตัวแป้งโดนัทนุ่มมากเลยค่ะ ทานคู่กับตัวแป้งโมจินะคะ นุ่มหนึบแล้วก็รสสังขยาชาไทยเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ทานรวมกันแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนมข้นจืดตรานกเหยี่ยว Falcon มาทำเมนูโดนัทโมจิสังขยาชาไทยนะคะ สามารถ add LINE at Falcon Club ลิงก์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างนี้นะคะ หรือติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นกเหยี่ยว Falcon ค่ะ มีสูตรเด็ดเคล็ดลับรอทุกคนอยู่อีกมากมายค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย